ข่าวลือคือความจริงที่มาถึงก่อนกาลเวลา แล้วทักษิณเนี่ยคันมือชอบปรับครม.เพราะว่าเป็นคนที่ขัดใจไม่ได้ ทีนี้สิ่งที่ขัดใจทักษิณมากที่สุดคือความพ่ายแพ้อย่างสิ้นมนต์ขลังในการเลือกตั้งนายกอบจ สีน้ำเงินเนี่ยขวาดเรียบไปหมดจนกระทั่งคือเดี๋ยวกูจะล่อสวสีน้ำเงินให้ดู
อ่าสวอ่า
มันก็เป็นเรื่องการเมืองทักษิณขัดใจหนึ่ง ขัดใจสองคือการที่ต้องมีเรื่องกับเมียนมาสปปลาวและกัมพูชาซึ่งทั้งสามเนี่ยเป็นพันธมิตรของทักษิณยามเมื่อต้องล่อนเล่พเนจรเป็นสัมภเวสี ขัดใจสามคือยิ่งลักษณ์กลับไม่ได้ตามที่ลั่นวาจาเพราะไม่มีหนทางใดที่ยิ่งลักษณ์จะกลับได้
ตอนนี้ไอ้สงกรานต์เมษานี่เลิกพูดได้แล้ว
เริ่มพูดเลยยิ่งลักษณ์กลับไม่ได้อยู่ในลอนดอนต่อไปจะไหมคุณเนอะอืม ประเด็นคือเรื่องปรับครม.คราวนี้ ใครจะว่ายังไงไม่รู้นะ คือนักวิชาการคนไหนจะว่ายังไงก็ไม่รู้ดร.กิติทัศน์จะว่ายังไงไม่รู้แต่เราก็เป็นนักข่าวคนหนึ่งนั้น เราเช็คข่าวของเราเราได้ข่าวของเรามาเขามีการขยับกันแล้วเรื่องการปรับครม.เพราะทักษิณนี่กรี๊ดมากอ่า